สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้พบกันอีกแล้วนะคะ กับมาดามป้าแต้ง Finland ค่ะ วันนี้ป้าแต้งยังอยู่วัดค่ะเตรียมงาน ผ้าป่าพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้วันที่แปดจะมี โรงทานนะคะ ก็มีการทอดผ้าป่า รดน้ำ ครูบาอาจารย์เนาะ ในวันสงกรานต์นะคะ แต่ว่า ทางวัดของเรานะคะ ทางคณะกรรมการก็ขอทำก่อนนะคะ เพราะว่าที่ประเทศ Finland มีอยู่สามวัดเนาะก็วัดเราเป็นวัดเล็กๆอะค่ะ เป็นวัดใหม่นะคะ เป็นสายป่าค่ะ ก็เพิ่งจะ ก่อตั้งวัดเนาะก็เลยทำก่อนวัด ที่อื่นนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะป้าแต้งกับเพื่อนๆนะคะ ก็มาทำจัดล็อกนะคะ จัดล็อกโรงทานแล้วก็มีร้านขายของนะคะ ก็มีบรรดาท่านคณะกรรมการนะคะ หลายท่านนะคะ เอาข้าวของเครื่องใช้นะคะมานะคะ มาชมบริเวณวัดค่ะ วัดเราเป็นวัด ไม่กว้างนะคะ แคบๆเนาะ มาชมกันค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้องค่ะ สองสาวค่ะ คณะกรรมการกับคณะกรรมกรค่ะกำลังทำงานอย่างขยันขันแข็งกันค่ะ อันนี้ก็เตรียมที่ให้ร้านค้านะคะ ประมาณนี้ค่ะ จ้าพี่น้องจ๋า อันนี้หิมะก็ยังไม่ทันละลายเนาะ บริเวณวัดเราก็มีแคบๆอย่างนี้นะคะ แต่ด้วยความสามัคคีร่วมใจกันเนาะของชาวไทยที่นี่นะคะ ก็ มาร่วมด้วยช่วยกันนะคะ พี่น้องค่ะ อันนี้ก็เย็นๆก็คงจะมีคณะกรรมการนะคะ สาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลายนะคะ จะมานะคะ ส่วนป้าแต้งก็เป็นสังกะรีวัดนะคะ ก็คอยดูแลเนาะ เอาเดี๋ยวยังไงนะคะป้าแต้งจะ จัดภายในให้ชมอีกทีนะคะ
ค่ะพี่น้องค่ะพอเข้ามาข้างในแล้วก็ไม่ สะดวกที่จะถ่ายทำเนาะก็กลายเป็นว่าต้องเอาภาพนิ่งให้ชมนะคะคลิปนี้ก็ต้องลาไปแล้วค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ